สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนก็กลับมาพบกับเมย์อีกแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเมย์มีกระเป๋ามารีวิวอีกแล้วจ้า แต่ว่าเป็นกระเป๋าแบรนด์ไทยนะคะ คือนอกจากแบรนด์ไทยยอดฮิตนะคะ ที่เมย์ได้พูดถึงไปแล้วนะคะสองใบที่แล้วก็ไม่เคยพูดถึงแบรนด์ไทยแบรนด์ไหนเลยเพื่อนๆ เมย์ก็เลยเลือกแบรนด์นี้มานะคะ เพราะว่ารู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่น่าสนใจที่เห็นอยู่ข้างหลังเมย์แล้วนะคะ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปพูดถึงน้องกระเป๋ากันนะคะ ก็สำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาชมเมย์นะคะ ช่องของเมย์ก็จะพูดเกี่ยวกับ Luxury นะคะ การช้อปปิ้ง beauty ไลฟ์สไตล์ การแต่งตัวนะคะ หรือว่าการใช้ชีวิตในนิวยอร์กก็ตามนะคะ ก็ถ้าเกิดใครมีความสนใจแบบเดียวกับเมย์นะคะ ก็อย่าลืม subscribe นะคะ turn on notification นะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปที่เมย์จะมาทำให้ดูนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะจ้า เป็นกำลังใจให้เมย์ด้วยจ้า ถ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ไปพูดถึงน้องคนนี้กันเลยจ้า นี่ นี่นะคะ แบรนด์ที่เมย์จะมาพูดถึงวันนี้ก็คือแบรนด์ THORNE นั่นเองนะคะ นี่โลโก้เขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ T H O R N E นะคะ คือเมย์อะตอนที่เมย์กลับไทยหลายเดือนที่ผ่านมาแล้วเมย์ได้ unbox ไปแล้วนะคะ คือกล่องพูดเลยว่ากล่อง high-end มาก คือเหมือนกระเป๋า high-end ทุกอย่างนะคะ แล้วทำไมเมย์ถึงเลือกแบรนด์นี้มาเป็นแบรนด์ไทยที่เมย์จะมารีวิวให้เพื่อนๆฟัง เพราะว่าถ้าเกิดเพื่อนๆ follow ดาราที่แต่งตัวเก๋ๆ แล้วก็มินิมอลนะคะ บางท่านเพื่อนๆจะเห็นผ่านๆตาแล้ว แล้วก็มีเซเลบบางท่านที่มีความแบบเก๋อะมินิมอลเก๋ไม่ได้แต่งตัวแบบว่าสีสันโปงชึ่งอะไรเงี้ย เพื่อนๆจะเห็นผ่านตานะคะ เช่นคุณซาร่าเล็กซ์นะคะ ก็ใช้แบรนด์นี้หลายครั้งนะคะ มีคุณโมมนชนกนะคะ ซึ่งทุกคนก็รู้ว่าคุณโมแต่งตัวเก๋แบบทั้งวัยรุ่นทั้งแบบทำงานก็ได้นะคะ เก๋กรุบมาก แล้วก็มีเพื่อนคุณโมคุณแพรวที่เป็นช่างแต่งหน้าแก๊งเดียวกันใช่ไหมก็ใช้ แล้วก็มีคุณอะไรกับคุณบุ๊กใบหยกนะคะ มีคุณพริมเจ้าของแบรนด์สลิสาก็ใช้แบรนด์นี้นะคะ เมย์ก็เลยรู้สึกว่าเออน่าสนใจอยากจะมาพูดให้เพื่อนๆทุกคนฟังนะคะ ก็คือแบรนด์ THORNE ใช่ไหม อ่า นี่ให้ดูใกล้ๆนะ คือรูปทรงมินิมอลมาก การตัดเย็บคือดีงามนะคะ หนังเป็นหนังจากอิตาลีทุกคน แล้วดูการยาแนว คือพูดเลยว่าใช้มาหลายเดือนแล้วยังไม่มีปัญหาเหมือนที่เราเจอมาจากแบรนด์ก่อนหน้านี้นะคะ คือแข็งแรงดีงามมากนะคะ ก็เมย์จะมาพูดถึง inspire ของกระเป๋าที่แบบทางแบรนด์เขาเคลมไว้ก่อนนะคะ ก็คือเรียกว่ารุ่น ห้าสิบเจ็ด ดับเบิลยู นะคะ หรือว่า ห้าสิบเจ็ด West ซึ่งเมย์ไม่รู้ว่าเป็นถนน ห้าสิบเจ็ด ฝั่ง West หรือเป็นตึกเลขที่ ห้าสิบเจ็ด อันนี้เมย์ไม่แน่ใจ แต่ว่าก็คือเป็นฝั่ง West Side ของแมนฮัตตันนะคะ ที่เป็น inspire ของเขานั่นเองนะ ถ้าเกิดใครที่เคยมานิวยอร์ก หรือเดี๋ยวเมย์แปะรูปให้ดูเนี่ย ก็จะเป็นตึกที่เป็นรูปทรงนี้หมดเลยทุกคน เป็นแบบคล้ายๆพีระมิด มีการเฉียง มีการแบบทรงนั้นทรงนี้นะคะ แล้วก็อะไหล่ตรงเนี้ย ซึ่งทางแบรนด์เขาบอกว่าเขาสั่งทำพิเศษนะคะ ก็คือเป็นแม่น้ำนะคะ ที่เวลาเรามองจากฝั่งนิวเจอร์ซีย์นะคะ จะมีแม่น้ำกั้นใช่ไหม แล้วก็มีฝั่งแมนฮัตตันอยู่ข้างหลังนะคะ ก็คือมองผ่านแม่น้ำไปอ่ะ ตรง background ก็จะเป็นตึกเหล่านี้ แล้วคือเหมือนกระเป๋าอันนี้มากนะคะ เนี่ยเป็นคอแรกของเขาเลยนะ คือเขาเพิ่ง launch ออกมานะคะ ซึ่งสีมีสามสีก็คือสีดำ แล้วก็สี taupe ก็คือเหมือนสีเสื้อของเมย์เนี้ย เป็นแบบน้ำตาลอมเทานะคะ แล้วก็มีสีน้ำตาล <coughs> พูดเร็วไปหน่อย <laughs> มีสีน้ำตาล ตื่นเต้นไง มีสีดำ สี taupe สีน้ำตาล ใช้ง่ายหมด เมย์อยากได้ทุกสีเลยอะก็นี่นะคะ อ๋อ เดี๋ยวเมย์จะเปิดให้ดูว่าการใช้งานเป็นยังไง ก็จะมีแม่เหล็กตรงนี้แข็งแรงมาก แบบปิดดังมากค่ะ เป็นช่องที่ใส่ของข้างหน้า พวกแบบว่าใบเสร็จบัตรจอดรถอะไรที่แบบว่าหยิบอยากหยิบง่ายๆนะคะ ก็ใส่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นแม่เหล็กเหมือนกันด้านบนเป็นกล่องคล้ายๆกล่องนี้นะคะ คือใส่ของได้เยอะมากอ่ะ เดี๋ยวให้ดู อันนี้คือของที่เมย์ใส่ในชีวิตประจำวันนะ ยังเหลือที่อยู่เลยอะ เดี๋ยวเมย์จะหยิบออกมาให้ดูว่าเมย์ใส่อะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็สายตรงนี้ก็คือปรับได้นะ เดี๋ยวถือให้ดูก่อนว่าเวลาถือแล้วเป็นยังไงนะคะ ข้อหนึ่งก็คือของแขน อันนี้เป็นชุดอยู่บ้านยังเข้าเลยอะ ของแขนอย่างนี้ หรือว่าจะสะพายขึ้นไหล่ก็ได้ มีความมินิมอลนะคะ น่ารักมากเลยเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าข้างในใส่อะไร ไม่ใส่อะไรเข้าไปบ้างนะ จากที่ให้ทุกคนดูตอนแรกแล้วนะคะ ก็คือเหลือที่เยอะมากเนี่ย ไม่ว่ายังสามารถแบบใส่เพิ่มได้อีกครึ่งนึงนะคะ สิ่งแรกที่เมย์ใส่เข้าไปก็คือ น้ำหอมฉีดผม ของ Byredo อันนี้อะไร ลิปสติกของแพท มักแกรด ถุงเก็บอึน้องหมา <laughs> เอ่อ ลิปสติกอีกแท่งหนึ่งนะคะ ของแพท แล้วก็กุญแจบ้าน นี่มีนกหวีดด้วย ถ้าเกิดใครจะวิ่งมาทำร้ายเมย์ก็คือเมย์สามารถหยิบขึ้นมาเป่าได้ ถ้าเมย์หยิบทัน มีอะไรอีก ครีมทามือของ Byredo ที่ไม่ต้องบอกเพราะว่าเดี๋ยวก็มีคนมาถามเมย์ไง กระเป๋าสตางค์ นี่ แล้วก็ไฟแช็กของ อาร์ ยู เอ็ม ไอ นะคะ เป็นเคส พกไว้ทำไมไม่รู้ อันนี้สามีซื้อให้มันน่ารัก เมย์ก็เลยพกนะคะ น้ำหอมอีก กลัวไม่หอม ของดิปทีค อันนี้เป็นกลิ่นโปรดของเมย์เลย นี่ แล้วก็มีเข็มกลัด <laughs> ไปบริจาคเลือดจากที่ไทยมายังไม่ได้เอาออกเลยนะ แล้วก็มีไฮไลท์กับ แป้งนะคะของ Chanel หมดแล้ว นี่ และเหลือที่เยอะมากเมย์คิดว่าคือใส่โทรศัพท์ใส่แบบเจลล้างมือใส่ baby wipes กุญแจรถ คือใส่ได้หมดเมย์คิดว่าตอบโจทย์นะคะสำหรับแบบเพื่อนๆที่แต่งตัวใส่มินิมอลหรือว่าเพื่อนๆที่เป็นสาวออฟฟิศคือใช้ได้ทุกวันพูดเลยเดี๋ยวใส่ของกลับเข้าไปให้ดู ก็ถ้าเกิดใครสนใจนะก็คือไปถามกับเจ้าของแบรนด์เขาได้ไม่ว่าจะเป็น ดี เอ็ม ไปถามแบบไป follow เขานะคะหรือว่าจะไลน์ไปทางแบบ ไลน์ Official ของเขาก็ได้นะเห็นว่าเขามีโปรโมชั่นอยู่บ่อยๆนะซึ่งสามารถ ไม่รู้ว่าติดต่อถามเขาเองนะคะเพราะว่าราคาเมย์ก็ตอบไม่ได้เพราะเป็นช่วงแล้วแต่โปรโมชั่นของเขานะคะพูดว่าอยู่ระหว่างหมื่นต้นๆกลางๆปลายๆแล้วกันแล้วแต่โปรนะคะก็คือราคาแบบไม่เจ็บหนักแบบ สามสี่ หมื่นเหมือนแบรนด์ไทยอื่นๆนะ เออเมย์ก็คิดว่าตอบโจทย์นะคะสำหรับคนที่แบบ แต่งตัวแนวนี้เนาะก็คือเป็นแบรนด์หนึ่งที่น่าสนใจนั่นเองนะจ๊ะ นี่ใส่กลับเข้าไปให้ดูแล้ว อ่ะ นี่ค่ะเก๋ไหมถ้าเกิดใครที่ชอบนะคะ ก็ อย่าลืมไปสอบถามเขาได้นะคะแล้วก็ถ้าเกิดมีคำถามอะไรก็ถามเมย์ข้างล่าง ได้ ถ้าเมย์ตอบได้เมย์ก็จะตอบถ้าเมย์ตอบไม่ได้เมย์ก็จะบอกว่าไปถามเขาเองนะจ๊ะ <laughs> โอเคก็วันนี้นะคะก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ติดตามมาถึงตอนนี้แล้วกันนะคะแล้วก็เรามาเจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบาย